โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel เช่นเคยผมกับเกม Roblox Minecraft เกมมีชื่อว่า Hi World เช่นเคยนะครับผม นะฮะ โอเคครับผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในนี้เหมือนเดิมนะฮะโอเคผมจะทำการนะครับผมจะให้คุณผู้ชมทำการกดไลค์ก่อนนะฮะ ถ้ากดไลค์เมื่อไหร่ครับผมก็จะไปเล่นเลยนะฮะโอเคจังหวะนี้ผมจะรอก่อนนะฮะ โอเค5 นาทีครับผมจะให้ทุกคนกดไลค์ก่อนนะ โอเคกดไลค์ยังฮะ กดไลค์แล้วใช่ไหมครับผมถ้ากดไลค์แล้วก็ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้มันก็เหมือนเดิมนะครับมันเช้าอะเช้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเช้าแล้วใช่ไหมลืมตั้งเวลา เหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ ขออภัยที่จะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าช่วงนี้พวกรถขนพวก ข้าวของอะครับ มันชอบเบิ้ลเครื่องอะเหมือนจะทำเป็นโชว์ทำเป็นเก่งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ไปครับผู้ชมครับเราจะไปตกปลากันนะฮะผมไม่รู้ว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดไหมนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่แหละเนาะ ไปทางไหนว่าลงทาง น่าจะทางนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะตรงที่ว่ามีตรงนี้ว่ามีหัวฟักทองเยอะๆนะครับตรงนั้นเนาะ ไปเลยครับคุณผู้ชมครับเราจะไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผม โอ้ปลาหมึกมันอ๋อตายไปแล้วครับตัวหนึ่งสงสัยอ๋อตายไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะตกปลากันครับ ปลาจะกินเบ็ดไหมคุณผู้ชม ไม่กินเบ็ด กินเบ็ดไหม เอากลางคืนพอดีเลย โอเคคุณผู้ชมครับผมว่ามันกลางคืนพอดีเลยครับ ลืมตั้งเวลา <laughs> ลืมตั้งเวลาคงไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชม ผมว่าผมจะรีบกลับบ้านไปนอนผมว่าปลามันไม่กินเบ็ดว่ะคุณผู้ชม โอเค กินเบ็ดไหมดูกัน กินเบ็ดแล้วโอเคคุณผู้ชมครับกลับบ้านกันฮะ เราจะไปนอนกัน ฮะแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาทำ อาหารกินนะครับเรามาทำกับข้าวกินนะครับคุณผู้ชม เสียดายหน่อยนะครับที่ผมไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดเนาะ มาคุณผู้ชมครับผมจะใส่เสื้อนอนนะอันนี้คือชุดนอนนะครับ อันนี้เป็นชุดนอนเนาะผมจะใส่ก่อนนะฮะใส่ก่อนนอนนะครับ นอนกันครับ ง่ายสบายนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้นะผมมันเช้าแล้วเนาะ ผมก็จะทำการนะผมถอดเสื้อก่อนนะครับถอดเสื้อก่อนเนาะ แล้วก็เราจะมาทำปลาย่างกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะโอเค เอาละ อันนี้ เราใส่ลงไป อันหนึ่งนะครับ รอมันทำปฏิกิริยาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่เสร็จ นะครับ เสร็จยังเสร็จแล้วนะครับอ้อมีฐานอ้อสงสัยเราคงใส่ฐานเกินนะครับคงไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรคงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับผมอิ่มแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปหา เราจะไปถ้ำเหมืองกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหลงถ้ำหรือเปล่าเนาะ เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมหลงถ้ำนะครับ เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็หลงถ้ำเนาะเกือบกลับบ้านไม่ได้ ไอ้วัวตัวนี้มันยังคงอยู่ที่เดิมอีกเหรอ <laughs> ยังคงอยู่ที่เดิมเหรอโอ้มาถึงก็เจอค้างคาวเลยนะฮะ เฮ้ยไม่เคยเอ้ยทางนี้ผมเคยมาอย่างวะผมไม่เคยมานะไม่เคยมานะผมว่า เอาจริงๆผมคิดนะว่าผมไม่เคยมานะครับผมว่าทางนี้ตันนะผมว่าตัน ผมว่าตันนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับตัน ตัน <laughs> ของแท้ครับผม เฮ้ยตรงนี้ยังไปได้เฮ้ยตรงนี้ไปได้โอ้เจอพี่เจอ skeleton ก่อนเลยเจอ skeleton ก่อนเลยป่ะ มันติดได้ไหม ติดได้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรอ้าว ถ้าเป็นชีโหมดเอาชีวิตรอดผมคงตุยไปในถ้ำนี้แหละมั้ง <laughs> โอ้หวัดดีมาต้อนรับเลยเหรอนะ มืดตึ๊ดเลยคุณผู้ชมมองไม่เห็น มืดตึ๊ดมืดตึ๊ด อ้าวเฮ้ยอ้าวแบบนี้กูหลงไหมเนี่ยหลงทางไหมเนี่ยแบบนี้เอาชิปแล้วไง หลงของแท้ คุณผู้ชมผมหลงของแท้หลงถ้ำของแท้แล้ว ชิปแล้วไงคุณผู้ชม ชิปแล้ว เอาแล้วไงผมหลงทางก่อนเลยเอาชิป มาไม่เคยมาตรงนี้เอา นั่นไงคุณผู้ชม เรียบร้อยผมหลงถ้ำ <laughs> ผมหลงถ้ำแล้วเนี่ย เอาไงดีอะ เอาไงดีอะผมหลงถ้ำคุณผู้ชม หลงถ้ำหลงถ้ำจริงๆแล้ววันนี้ ชิปแล้วไงคุณผู้ชม สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนั่นไงจะหลงถ้ำไหมเนี่ย หลงถ้ำแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมช่วยผมด้วยหลงถ้ำจริงๆแล้วโอเคขอตัดไปก่อนนะครับ โอ เคครับคุณผู้ชมครับในที่สุดผมก็เจอทางออกนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้หลงถ้ำของแท้ <laughs> นี่คุณอุนี่อุตส่าห์ปักเทียนไว้แล้วนะเพื่อเป็นทางนะฮะ ไม่ใช่เป็นทางนะ ก็ เรายังจะหลงอยู่อีก <laughs> เกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมครับผมเกือบจะได้นอนในถ้ำแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่างน้อยก็ยังดีที่ผมได้วิ่งตามเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่า อะไรอะ อ๋อจำได้ละจำได้ละครับ ปักเทียนทำเป็นทางปักเทียนทำเป็นทาง ก็เกือบหลง เกือบหลงคุณผู้ชม ใจหายใจคว่ำหมด ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้เกือบหลงนะผมบอกเลยว่าเกือบหลงจริงๆอันนี้ผมบอกเลยว่าเกือบหลง อันนี้ผมเกือบหลงจริงๆเมื่อกี้ยอมเลยว่าเกือบหลง จริงๆอันเนี้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเกือบหลงนะเกือบหลงแล้วอันเนี้ย เกือบจริงๆอันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเกือบจริงๆโอ้โหวิ่งตามหาทุกที่ทุกทาง นะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้ำเหมืองแบบเนี้ยผมคงไม่เหมาะบอกหรอกนะบอกเลยว่าผมคงไม่เหมาะหรอกคุณผู้ชม <laughs> บอกเลย ใครที่คิดจะให้ผมแบบ แบบหาถ้ำเหมืองผมบอกเลยว่าถ้ำเหมืองมันหาง่ายก็จริงแต่มันจะทำให้เราหลงถ้ำเหมือนเมื่อตะกี้เนี่ยผมเมื่อกี้ผมโคตรเกือบหลงกระวนกระวายมากเมื่อกี้ เสียวเจอ Herobrine มากจริงๆตอนเนี้ยเสียวเจอ Herobrine แบบมายืนแบบข้างหลังหรือแบบมายืนอยู่ข้างหน้าหรือพุ่งใส่หรือแบบมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับบ้านผมแบบระเบิดบ้านผมอย่างนี้คือจบเลยนะอันนี้ผมไม่รู้นะวันนี้ผมกลัวมากตอนเนี้ย หลงถ้ำก็หลงบรรยากาศหลอนก็หลอน เกือบแล้วเมื่อกี้ โอเคคุณผู้ชมครับผมว่ามันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคคุณผู้ชมครับผมว่าแมปมันก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะมันก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะผมก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติอะไรเนาะตกปลาหาอะไรปกติอะไรเนาะก็โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะผมที่จะ กดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ผมก็อย่าลืมนะผมที่จะ คอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ